โทรศัพท์มือถือสว่างขึ้น พร้อมกับข้อความบอกว่า มีคนต้องการให้ไปรับของเพื่อไปส่งที่บ้าน สวัสดีครับผมชื่อบอส ผมเป็นนักศึกษาใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัด พร้อมกับมอเตอร์ไซคันเก่ง ได้ห้องพักแถวซอยนวมินทร์ซึ่งไม่ไกลจากสถานศึกษามากนัก ด้วยทางบ้านผมเองก็ไม่ค่อยมีเงินมากนัก ทำให้ผมต้องหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเรียน อาชีพที่ผมเลือกคือขับมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารตามแอปส่งอาหารดังต่างๆ หลังจากที่ผมหาข้อมูลมาการส่งอาหารในช่วงเวลากลางคืนเป็นช่วงที่หารายได้ดีที่สุด ผมเลือกพื้นที่ส่งอาหารไม่ไกลจากที่พักมากนัก เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญปานกลางและคู่แข่งไม่เยอะมากนัก คืนนี้เป็นคืนแรกที่ผมจะได้ทำงาน ผมนั่งรอคำสั่งลูกค้าอยู่ใต้สะพานลอยไม่ไกลจากแหล่งชุมชนมากนัก โทรศัพท์มือถือสว่างขึ้น พร้อมกับข้อความบอกว่า มีคนต้องการให้ไปรับส่งอาหาร ผมดีใจมากรีบกดรับทันที โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรมาก ขอแค่มีงานให้ทำผมก็เอาหมด ผมไปรอรับอาหารจากร้านอาหารชื่อดังในบริเวณใกล้เคียงที่ผมรออยู่ หลังจากนั้นสิ่งที่ผมต้องทำคือ การดูชื่อลูกค้าและที่อยู่เธอชื่อ มาลินี เป็นชื่อที่แปลกหูสำหรับคนวัยแบบผมมันดูโบราณอย่างบอกไม่ถูก ผมดูข้อมูลที่ตั้งบ้านเธอจาก GPS ไม่ไกลจากร้านที่ผมไปรับอาหารมาก ดูเหมือนจะเป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากนัก หลังจากตั้งค่า GPS แล้ว ผมก็เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากร้านอาหาร ผมต้องผ่านซอยเล็กๆหลายซอยที่เต็มไปด้วยร้านค้าและบ้านเรือนสองข้างทาง ผมใช้เวลาไม่นานก็มาถึงบริเวณหน้าหมู่บ้านของคุณมาลินี คืนนี้มีฝนตกมาไม่มาก พอให้ได้รู้สึกถึงไอความร้อนที่แผ่ออกมาจากถนนเมื่อโดนน้ำฝน บริเวณหน้าหมู่บ้านมีป้อมยามเล็กๆแต่ไม่มีคนเฝ้า ป้ายชื่อหมู่บ้านถูกไฟส่องสว่างแต่ตัวอักษรบางตัวเริ่มหลุดลอกไปบ้าง หมู่บ้านดูเงียบสงบมากมีต้นไม้จำนวนมาก ตั้งแต่ทางเข้าไปจนถึงภายในหมู่บ้าน ต้นไม้สูงใหญ่ให้ความร่มรื่นและดูเย็นสบาย แสงสีส้มสลับสีขาวที่มาจากไฟทางในหมู่บ้านทำให้เห็นทางได้อย่างไม่ยากเย็น ถนนในหมู่บ้านเป็นถนนลาดยางที่มีรอยแตกเป็นทางยาวบางจุด GPS แสดงเห็นตำแหน่งของบ้านคุณมาลินีว่าอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้าน ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านซอยเล็กๆหลายซอย ซอยเหล่านี้มีบ้านไม้เก่าๆผสมกับบ้านปูนสองชั้น บางหลังดูใหม่และสวยงามแต่บางหลังดูโทรมและทิ้งร้าง ผมใช้เวลาไม่นานก็มาถึงซอย 78 ซอยนี้เรียกว่าเกือบจะเป็นซอยสุดท้ายของหมู่บ้านนี้เลยก็ว่าได้ ลักษณะซอยดูจะโทรมกว่าต้นๆอยู่พอสมควร ต้นไม้ดูหนาทึบกว่าซอยอื่นๆ กิ่งก้านแผ่คลุมเกือบถึงถนน แสงไฟข้างทางมีติดเป็นระยะๆพอให้มองเห็นได้ แต่บางจุดไฟกระพริบเป็นช่วงๆทำให้ดูน่ากลัว ซอย 78 นี้ดูเหมือนเป็นซอยที่คนไม่ค่อยผ่านไปมา ผมขี่มอเตอร์ไซค์ช้าๆระมัดระวังการมองทางไปด้วย ไม่นานนักผมก็มาถึงหน้าบ้านของคุณมาลินี บ้านดูมืดมีแสงไฟเพียงเล็กน้อยออกมาจากตัวบ้าน ประตูรั้วเปิดอยู่ผมจึงเดินเข้าไปเคาะประตูหน้าบ้าน ผมเดินเข้ามาในบริเวณบ้านแล้วรู้สึกได้ถึงความเย็นและเงียบสงัดมีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา ไม่นานนักประตูบ้านเปิดออกทำให้ผมเห็นคุณมาลินี เธอเป็นผู้หญิงอายุประมาณไม่เกิน 30 ปีผมยาวสลวยจนถึงกลางหลัง มีความเงางามที่สะท้อนแสงไฟในยามค่ำคืน ผิวของเธอขาวเนียนเหมือนดอกมะลิละเอียดอ่อนจนเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวล ความสูงประมาณ 160 เซนติเมตร ทำให้รูปร่างของเธอดูสมส่วนและเพรียวบาง เธอมีใบหน้าที่งดงามมีดวงตากลมโตที่เปล่งประกายเหมือนดวงดาว ริมฝีปากของเธอบางและแดงระเรื่อเหมือนกลีบดอกกุหลาบ ความสวยของเธอทำให้ผมนิ่งไปชั่วครู่ก่อน จะได้สติและส่งอาหารให้กับเธอไป เธอยิ้มให้ผมเล็กน้อยก่อนจะปิดประตู ภาพรอยยิ้มของเธอติดตาจนผมไม่สามารถลบออกจากหัวผมไปได้คืนนั้น เรียกว่านอนฝันหวานกันไปเลยทีเดียว หลายคืนผ่านไปผมก็ยังหวังจะได้ไปส่งอาหารที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้ง ในขณะที่ผมนั่งรอคำสั่งลูกค้าอยู่ใต้สะพานลอยโทรศัพท์มือถือของผมก็สว่างขึ้น พร้อมกับเสียงเตือนที่คุ้นเคย ผมรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเห็นข้อความแจ้งเตือนจากแอปส่งอาหารว่ามีคำสั่งใหม่เข้ามา ผมรีบกดรับทันทีแบบไม่คิดอะไรมาก ถ้าโชคดีเราคงได้เจอกันอีก ความหวังที่จะได้เจอคุณมาลินีอีกครั้งมันทำให้ผมยิ้มออกมา เมื่อผมดูรายละเอียดของคำสั่งผมก็เห็นชื่อมาลินีปรากฏอยู่ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก ไม่คิดว่าจะโชคดีแบบนี้ผมรีบเช็คที่อยู่และรายละเอียดอื่นๆอย่างรวดเร็ว ผมไม่เสียเวลาช้ารีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังร้านอาหารที่ต้องไปรับของ ความรู้สึกดีใจและตื่นเต้นทำให้ผมยิ้มไม่หุบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะได้เจอกับคนที่ชอบความรู้สึกนี้มันอบอุ่นและมีความหวัง แม้ฝนจะตกหนักถนนเต็มไปด้วยน้ำสะท้อนแสงไฟจากตึก และรถยนต์ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย ความตั้งใจที่จะได้เจอคุณมาลินีอีกครั้งมันทำให้ผมลืมทุกอย่างรอบตัว ผมใช้เวลาไม่นานก็มาถึงบ้านของคุณมาลินีแม้ฝนจะตกหนัก แต่ความรู้สึกดีใจทำให้ทุกอย่างดูง่ายขึ้น ซอยบ้านของเธอยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ถนนในซอยนั้นยังคงมืดมีแสงไฟสีส้มกระพริบกระพริบอยู่เป็นระยะระยะ การมองเห็นยากขึ้นเพราะฝนตกหนัก แต่ความมุ่งมั่นในใจทำให้ผมไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย ถ้าเป็นที่อื่นผมคงรู้สึกหวาดกลัวเหมือนอยู่ในฉากหนังผี แต่ที่นี่กลับให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ประตูหน้าบ้านของเธอยังคงเปิดไว้เหมือนเดิม ผมเดินเข้าไปเคาะประตูด้วยความตื่นเต้น ไม่นานนักประตูบ้านก็เปิดออกคุณมาลินีปรากฏตัวออกมา แม้แสงไฟในบ้านจะน้อยมาก แต่ความสวยของเธอยังคงชัดเจน เธอยืนอยู่ตรงนั้นด้วยรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจผมเต้นแรง ลมที่พัดออกมาจากบ้านของเธอพากลิ่นหอมหวานมาด้วย กลิ่นนั้นเป็นกลิ่นดอกราตรีที่ผมคุ้นเคยและชอบมาก ตอนอยู่บ้านผมมักชอบไปดมกลิ่นดอกราตรีตอนดึกๆบ่อยๆ กลิ่นหอมเย้ายวนมากๆ วันนี้นอกจากที่เธอรับของแล้ว เธอยังให้ทิปผมอีกด้วย ด้วยความที่แสงน้อยและความสวยของเธอทำให้ผมไม่ได้สนใจจำนวนเงินนั้นเลย ผมรีบเก็บเงินใส่กระเป๋าทันที รุ่งเช้าอันแสนสดใสของผมหลังผ่านการฝันดีเมื่อคืน ผมตรวจดูเงินในกระเป๋าปรากฏว่ามีแบงค์ 1,000 บาทเกินมาจากไหน ผมรู้ได้ทันทีว่ามันน่าจะมาจากคุณมาลินีผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป ผมอยากจะเอาเงินไปคืนให้เธอ สิ้นความคิดผมก็มาถึงซอยเข้าบ้านเธอ ซอยในยามเช้าดูแตกต่างจากตอนกลางคืนแทบจะไม่เชื่อสายตา บ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านร้างมีไม่กี่หลังที่ยังคงมีคนอยู่ ผมขับไปเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งที่ผมจำไม่มีวันลืม มันคือบ้านของคุณมาลินีแต่บ้านดูเก่ามาก เหมือนขาดคนดูแลเป็นระยะเวลานานต้นหญ้าขึ้นรกเต็มพื้นที่ ประตูหน้าต่างแตกหักไม่มีชิ้นดี ผมยืนงงอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานจนมีคุณยายข้างบ้านออกมาทักว่ามาทำอะไร ผมได้สติแล้วนึกขึ้นได้ และบอกแกว่าจะเอาเงินมาคืนคุณมาลินีคุณยายท่านนั้น นิ่งไปอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นว่าเอาอีกแล้วสินะ ผมงงว่ามันหมายความว่าอะไรจึงถามคุณยายออกไปว่าหมายความว่าอะไรครับ คุณยายพูดสั้นๆว่าเธอตายไป10 กว่าปีแล้ว สิ้นคำตอบของคุณยายเล่นเอาผมอยากจะหายตัวกลับไปอยู่ใต้ผ้าห่มที่ห้องเลยทีเดียว ผ่านไปหลายคืนชีวิตต้องดำเนินต่อไปผมออกไปทำงานเหมือนเดิม คืนนี้ก็รออยู่ใต้สะพานลอยที่เดิม โทรศัพท์มือถือสว่างขึ้น พร้อมกับข้อความบอกว่า มีคนต้องการให้ไปรับส่งอาหารและกลิ่นดอกราตรีที่ผมเคยชอบก็โชยมา